ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับอันนี้คือกล้องติดรถยนต์นะครับผมซื้อมาในราคา 400 นิดๆนะครับนี่ครับก็จะเป็นกระจก แล้วก็จะมีหน้าจออยู่ตรงนี้นะครับ หน้าจอ LED นะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตรงที่เสียบ สายชาร์จนะครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ พอดีสายชาร์จอะ ตรงอะแดปเตอร์ตรงที่ชาร์จมันอะ ที่แถมมากับตัวกล้องนะครับ ตรงนี้มันจะขาดนะครับผมตรงนี้จะเป็นฟิวส์จะขาดนะครับ คือผมปอกสายไฟออกมาแล้วมันจะเห็นว่าเป็น กล้องทำไมไม่โฟกัส จะเป็นสีแดงดำนะครับ นี่นะครับผม ปอกสายไฟของเจ้าตัวกล้องรถยนต์มาแล้วนะครับผมก็จะเห็นว่าจะมีสายสีแดงกับสายสีดำนะครับ ก็แสดงว่าเป็นไฟบวกกับไฟลบนะครับผม ส่วนหัวชาร์จที่ต่อเข้ากับที่จุดบุหรี่นะครับผมมันก็ได้ขาดมันก็ได้พังไปนะครับ เวลาเราไปต่อเข้ากับรถยนต์นะครับรถยนต์ก็ จะ ฟิวส์รถยนต์ก็จะขาดนะครับผมแสดงว่าหัวชาร์จตรงอะแดปเตอร์ตรงแปลงไฟน่ะมันพังนะครับหรือว่าชำรุดนั่นเองนะครับผม ผมก็เลยตัดทิ้งซะเลยนะครับ ก็เลยไปหาตัว หัว USB แบบนี้มานะครับผม ไปหาสาย USB แบบนี้มานะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ ก็จะมีสายสีแดงกับสายสีดำเหมือนกันนะครับผม ผมก็เอา สายสีแดงต่อเข้ากับสีแดงนะครับ อันนี้คือเป็นการทดสอบเฉยๆนะครับนี่ครับ ยังไม่ได้ทำ ปักกีดีๆนะครับผมอันนี้ผมทำ DIY ให้ดูนะครับเผื่อเพื่อนๆสมาชิกหรือว่าพี่ๆนะครับผม มีเจอเหตุการณ์เหมือนอย่างผมเจออยู่นะครับคือ ตรงที่สายชาร์จของตัวกล้องอ่ะมันเวลาเราต่อเข้ากับรถยนต์ที่ใดละฟิวก็จะขาดทุกครั้งนะครับฟิวรถยนต์นะครับผม ขาดทุกครั้งก็แสดงว่ามันมีการลัดวงจรกันนะครับ สันนิษฐานได้เลยนะครับ อันนี้เป็นงานดิบนะครับผมอันนี้ยังไม่ทำเรียบร้อยดีนะครับนี่ครับผมจะต่อเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสีแดงเข้ากับสีแดง สีดำเข้ากับสีดำนะครับ พอผมต่อตัวนี้เสร็จ ผมก็จะเอา สายชาร์จกล้อง ต่อเข้ากับตัวกล้องนะครับ นี่ครับอันนี้ผมต่อเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สายชาร์จอยู่นี่ นะครับ พยายามอย่าให้ลัดวงจรกันนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำให้เรียบร้อยดีนะครับ เราแค่ต่อให้สาธิต ให้ดูเฉยๆนะครับผมว่าทำแบบนี้ก็ได้นะครับ เราทดสอบลองว่าเรา ยกตัวอย่างว่า แบตเตอรี่สำรองของเราเป็นไฟของรถยนต์นะครับ ตัวนี้มันจะอยู่ที่ 2% นะครับผม ยังไม่ได้ชาร์จนะครับ ผมจะลองทดสอบต่อให้ดูนะครับ ต่อให้ชมนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ พอร์ต USB ตัวนี้มันไม่ค่อยดีนะครับ ต้องต่อพอร์ตนี้ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวกล้องทำงานเลยนะครับผม ก็แสดงว่าเราสามารถ DIY หาตัวเจ้าพอร์ต หัวต่อ USB ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มาต่อเข้ากับสายกล้องได้เลยนะครับ นู่นครับ ตัวกล้องทำงานแล้วนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างว่า อันนี้เราต่อเข้ากับรถยนต์เนาะ ผมจะวางไว้อย่างนี้ก่อน นี่ครับ จะลุงลังนิดนึงนะครับ นี่นะครับผม ภาพอาจจะย้อนแสงนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับนี่ครับ แต่ว่าก็เห็นพอประมาณนะครับผม ผมก็เลยได้ทำคลิปบอกว่า เราสามารถ ตัด หัวเดิมของที่มากับตัวกล้องติดรถยนต์ตัดทิ้งไปเลยครับ แล้วก็ไป หา พอร์ต USB มาต่ออย่างที่ผมต่อให้ดูนะครับผม นี่ครับ ตัวกล้องทำงานนะครับผม ไฟเข้าตัวกล้องนะครับ ตัวนี้ ถามว่าผมเอามาจากที่ไหนนะครับ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ผมก็หามาจาก แถวในบ้านของเรานะครับผม ผม เป็นสายชาร์จของอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมมาตัดทิ้ง แล้วก็ผมก็เอาสายแดงมาต่อเข้ากับแดง ดำมาต่อเข้ากับดำ แล้วก็ต่อเข้ากับ แบตเตอรี่สำรอง แค่นั้นเองนะครับผม ตัวกล้องก็ทำงานแล้วครับ เราไม่ต้องไปซื้อ พอร์ตใหม่นะครับ หรือว่าเพื่อนๆสะดวกซื้อก็ สามารถหาซื้อได้ในเว็บไซต์ต่างๆนะครับผม ครับ วันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ